สวัสดีครับ ฉันจะมาเล่นเกมนี้เราจะมาเล่นเกม Sprunki Mod Vaporwave ครับ โอเค กดเริ่มเลย Microsoft Windows เก้าสิบห้า โอเคกำลังเข้า Sprunki Retrowave โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเลนแบบหนึ่งขอ แล้วต่อไว้ตรงกลาง อะ ไม่ใช่ไม่ใช่ละ โอเค นี่แหละ เอาไว้ตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวก่อน ทำไมเสียงเป็นแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่า ใส่แว่นตาเหรอ โอเค ตัวถัดไปนะเจ้าตัวแดง ก็ยังรวยอยู่เหมือนกันอะ แต่มาตุฉาบล่ะ โอเค ยังเป็นเสียงอยู่ โอเค ตัวนี้ฟันบอดล่ะ คราวนี้ก็ยังดีอยู่อะ ตอนนี้มาเวนเดเลีย มันก็ยังชอบปาร์ตี้ Vaporwave อยู่อะตะเกรโอเค มันก็ยังเสียงปกติอยู่อะ ต่อมาตัวนี้ แต่เสียงมันยังไม่เหมือนปกติเลยนะ โอเค แสงเป็นแบบนี้อยู่อะ แล้วโอแวกล่ะ ทำไมตามมันมีแสงเนี่ย <coughs> อ่ะ ต่อมาตัวนี้ <coughs> เอ้ยได้จูสลีปแบ็ก เดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชมช่วยด้วย ท่านผู้ชม เราเผลอออกเกม ไม่ อุตส่าห์เล่นเกมนี้ เอ้ย ออกเข้าใหม่ก็ได้ ฉันขอใหม่ อ่ะ ถัดมาตัวนี้ <coughs> แต่มันยังตัวนี้อยู่นะ อ่ะ สลีปแบ็ก มันยังชอบปาร์ตี้อยู่มั้ง อ่ะ ตัวนี้ล่ะ โอเค เสียงออร์แกนยังเหมือนเดิมอ่ะ ตัวนี้ล่ะ <coughs> ก็ยังเป็นแบบนี้ เจ้าตัวนี้ล่ะ ทำเสียงพิปากอยู่อะ แล้วตัวนี้ล่ะ คุยกับกูหน่อยสิ กูไม่ได้ยินเสียงมึงอ่ะ ให้กูฟังเสียงมึงหน่อย มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอฮะ อาเวนด้าล่ะ อ่ะ ตอนนี้ยังเท่ากันนะ อีกทีล่ะ เสียงก็ยังเสียงแบบนี้ อ่ะ ตอนนี้จอเจวิล่ะ ก็เสียงนี้ ถัดมาก็ตัวด้านบนแบบหนึ่ง มันคืออันนี้เหรอ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ตัวนี้คือตัวมัดดาบเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวกระดาษ อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ มา อ่ะ ถัดมาคราวนี้ล่ะ อันก็สิงโต อ่ะ ตัวนี้ โอเค ตัวสุดท้าย ไม่นะ ปาร์ตี้ของฉัน เฮ้ย ปาร์ตี้จบแล้วเหรอ อ่ะ เจ้าโกเลนก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ลัดดี้ล่ะ ลัดดี้ก็ด้วย อ่ะ ตัวนี้ล่ะ จุชาบ แล้วฟันบอลล่ะ หน้าก็ยังเป็นแบบนี้ อ่ะ เจ้าเวเนเรียล่ะ ตาหลุดข้างเดียว อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ยังโดนด้วย อ่ะ เจ้าฟันบอลล่ะ โดนเหมือนกันนะ ตัวนี้ล่ะ ยังเกิดขึ้นกับดวงตา อ่ะ ตัวนี้ <coughs> เสียงก็ยังเป็นแบบนี้อ่ะ อ่ะ แป๊บนึง ฉันใช้สกายอยู่ <coughs> โอเค เสียงยังแปลกๆ อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ยังตาปกติอยู่ แต่มันหายแค่ปาก เฮ้ย เดี๋ยวพ่อก็ยังปากเหมือนเดิม น่ากลัวเหมือนเดิม มิสเตอร์ทีก็ยังโดนไปแล้ว ตัววาพเวฟ อันนี้ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ทันเนอร์ เสียงก็ยังเป็นแบบนี้ อ่ะ มิสเตอร์ฟันล่ะ มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอฮะ เอ้ย อ่ะ ตัวนี้ล่ะ เป็นด้า มาหัวเราะเหรอฮะ มิกกี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน อ่ะ แล้วเจวินล่ะ เจวินเศร้า อ่ะ ตัวนี้ล่ะ <coughs> เสียงก็ยังเป็นเสียงอื่นด้วย แต่มันยังรอดอยู่นะ อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ยังโดนมัดด้วย อ่ะ ตัวนี้ล่ะ เสียงก็ยังเปลี่ยน อ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวก็ยังกลายเป็นแบบนี้ด้วย อ่ะ ถัดมาเจ้าแบ็คตัวสุดท้าย ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยนะ โอเค แล้วถ้าตัวตรงนี้ล่ะ ตัวนี้ มันเป็นอะไร ท่านผู้ชม ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปหมด หรือว่าเราอ่านจะอ่านตรงนี้ได้นะมั้ง <coughs> คำเตือนตรงนี้น่าจะมีหน้าต่างไว้อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปอยู่อ่ะฟาร์มอสของ Sprunki Back in C ชื่อโอลีน ลัดดี้ อ่าแต่ชื่อก็ยังเขียนได้หมด ของ Back in ไอ เอ็น ซี หมดเลยนะ ดูดิ ใส่เอ่อแต่มิสเตอร์ฟันก็ยังสกิปเป็ด Back in C อ่ะ นั่นของเขาหมดเลยนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าฉันไม่เข้าใจเหรอ แล้วทุกคนในเกมนี้จะไปรู้หรือเปล่าว่าเกมนี้มันทำจากใคร ที่ fan-made เขาเคยทำมา โอเค เรามาเริ่มทุกตัว โอเคแต่มาก็ตัวนี้ นี่ โอเค พวกดีล่ะ แต่แรกก็ อ่ะแต่ว่าก็พวกนี้อีก ท่านผู้ชม แล้วว่าเวอร์ชันนี้มันจะเป็นปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยที่ fan-made เขาทำจริงๆ โอเคครับ ขอจบได้หรอก เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ที่เกมไหนก็ได้ ท่านผู้ชมคลิปนี้ผมทำมาตั้งวันนี้ครับสองทุ่มโอเค เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือว่าติดตาม หรือว่าคอมเมนต์แชร์ก็ได้นะ เออช่องฉันได้เลย ช่องฉันชื่อ Sprunki JR กดได้ ถ้าแกพวกพวกคุณชอบ อย่ามาลืมกดไลค์ด้วย ถ้าเกมนี้เพิ่งทำมา ถ้ามีประโยชน์นี้ ขอลาไปก่อนนะ บาย โอเคท่านผู้ชม เราว่าผู้สร้างคนในเกมแฟร์นี่เหรอ ช่วยด้วยทำไมท่านผู้ชมช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ เลิกแหลกแล้วโอเคท่านผู้ชมเราจะมาดูตรงนี้ Sprunki Vaporwave Retrowave เออ น่าจะเป็นคำสรรพนามเขาเหรอ เออ คนกดชอบเจ็ดร้อยหกสิบสองก็ว่าคนดูหมื่นหนึ่งโอเค เราว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นเกมอื่น อย่าลืมเล่นเกมอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมชอบ เดี๋ยวผมจะไปเล่น อย่าลืมบอกผมด้วยนะว่า เกมที่ท่านผู้ชมชอบ อย่าลืมบอกผมด้วย ที่คอมเมนต์ไลค์ในเกมนี้ใน Gameflare คอม เกมแฟร์ก็ต้องให้เราเล่น <coughs> ทุกวันนะครับ เวลานี่แหละ โอเค จบไปแค่นี้แหละ อย่าลืมมาเล่นใน Google Chrome ได้เลย อย่าลืมมาสร้างที่นี่กันเลยครับ ให้เล่นได้เลยใน Google Chrome ให้เล่นฟรี บายครับ